ร้อนวูบวาบ เหงื่อออกเยอะ ทานอะไรดีคะ
เจอเยอะที่สุดในคนที่เป็นวัยทองเลยค่ะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นเยอะมากใน หนึ่งถึงสอง ปีแรกนี่อาการชัดเจนเลยค่ะ สาเหตุจริงๆแล้วค่ะ การร้อนวูบวาบเนี่ยก็เกิดจากการที่ฮอร์โมนผู้หญิงของเราลดลงตามวัยที่กำลังก้าวเข้าสู่วัยทองหรือเป็นวัยทอง เอสโตรเจนลดสมองในส่วนไฮโปทาลามัสที่รับรู้ในเรื่องของอุณหภูมิค่ะ มีการแปรปรวนทั้งๆที่อากาศปกติแต่สมองนึกว่าร้อนมากๆ กระตุ้นให้เส้นเลือดเนี่ยมีการขยายตัวให้มากขึ้น บางคนก็เลยเจอหน้าแดงคอแดงหน้าอกแดงค่ะ เรียกว่า hot flush แล้วก็บางคนก็เลยมีเหงื่อออกเยอะมากเพื่อที่จะให้ร่างกายเราเนี่ยระบายอากาศจะได้รู้สึกว่าหายร้อนมากยิ่งขึ้น ทั้งๆที่จริงๆแล้วอากาศไม่ได้ร้อนมากใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมีการแปรปรวนนั่นเอง อาหารที่เหมาะสมก็เลยจะต้องเป็นอาหารที่ช่วยเสริมสร้างสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงที่ชื่อว่าสารไฟโตเอสโตรเจน ไฟโตเอสโตรเจนในอาหารจริงๆมีประมาณ สองสาม แบบเลยค่ะ ตัวแรกก็คือไอโซฟลาโวน ตัวที่สองก็คือลิกแนน แล้วก็ตัวที่สามคือคูเมสแทน ซึ่งตัวที่ได้ทำการศึกษาเพื่อที่จะดูเรื่องการบรรเทาอาการร้อนวูบวาบได้มากที่สุด ก็คือสารสกัดจากถั่วเหลืองที่มีไอโซฟลาโวนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นทานถั่วเหลืองน้ำเต้าหู้เต้าหู้ได้นะคะ แต่ขอให้เป็นแบบเข้มข้น ถั่วเหลืองแนะนำเป็นแบบ non จี เอ็ม โอ จะได้ไม่มีความเสี่ยงในเรื่องของสารตกค้างต่างๆ ขนาดที่แนะนำก็คือ หนึ่งถึงสอง แก้วต่อวันค่ะ แต่ถ้าใครคิดว่าไม่อยากทานเป็นน้ำเต้าหู้ทานเป็นสารสกัดธรรมชาติได้ที่สกัดมาจากถั่วเหลืองนะคะ ตัวที่สองก็คือโสมตังกุยค่ะ อันนี้แม้จะไม่ได้มีไฟโตเอสโตรเจน แต่เขาก็จะเพิ่มการไหลเวียนของเลือด แล้วก็เป็นสมุนไพรจีนที่เขาเอามาช่วยบรรเทาอาการร้อนวูบวาบในคนที่เป็นวัยทองได้ ตัวที่สามค่ะ สารสกัดจากงาดำนั่นเองค่ะ เพราะว่ามีลิกแนนที่เป็นหนึ่งในไฟโตเอสโตรเจนเหมือนกัน ตัวที่สี่ที่ออยแนะนำนะคะ น้ำมัน Evening Primrose ถึงแม้จะไม่มีไฟโตเอสโตรเจนค่ะ แต่เขามีกรดไขมันโอเมก้าหกที่ชื่อว่าแกมมาไลโนเลอิกแอซิด อันนี้ค่ะ นอกจากช่วยต้านการอักเสบ ยังช่วยส่งเสริมให้ร่างกายเรามีการสร้างสมดุลฮอร์โมนที่ดียิ่งขึ้นออยแนะนำเพิ่มเติมก็สวมเสื้อผ้าที่สบายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็งดการดื่มชากาแฟแอลกอฮอล์อาหารของเผ็ดของร้อนมากเกินไป เพราะว่าจะไปกระตุ้นให้ร่างกายเรารับรู้ถึงความร้อน แล้วทำให้ร้อนวูบวาบได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอใช้การเดินเร็วค่ะ หรือว่าโยคะก็ได้นะคะ ช่วยให้ร่างกายเราผ่อนคลาย สมดุลฮอร์โมนดีขึ้น การร้อนวูบวาบก็เลยลดลงได้ค่ะ ลองปรับเปลี่ยนตามที่ออยแนะนำดูได้นะคะ ส่วนพี่ๆคนไหนที่ทานดีเน่ฟลาโวพลัสที่รวมสารสกัดไม่ว่าจะเป็นสารสกัดถั่วเหลือง สารสกัดโสมตังกุย สารสกัดงาดำ แล้วก็อื่นๆรวมหกชนิด แล้วอาการร้อนวูบวาบบรรเทาลงบ้าง คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะคะ